สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่องอุปกรณ์ Camping อีกแล้วนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องมีก็ได้นะฮะสำหรับบางคนนะฮะแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย คือมีไว้มันก็โอเคกว่านะเราจะบอกว่าเราพกช้อนส้อมธรรมดาไปก็ได้นะครับ มันก็นานาจิตตังนะครับ แต่ว่าที่อ่าสำหรับผมแล้วเนี่ย โดยโดยมุมมองส่วนตัวอีกแล้วนะฮะ คือผมเคยพกพกแบบปกติไปเนี่ยแหละนะครับ ไปทีก็พกไปทีนะแล้วก็เหมือนเอาไปทิ้งนะฮะ คือด้วยนิสัยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนขี้ลืมของมากๆนะครับ คือถ้าอะไรแบบไม่ไม่อยู่ในในกระเป๋าหรือแบบไม่ผูกติดกับตัวอะไรพวกเนี้ยคือแบบจะทำหายได้ง่ายมากๆนะครับ ก็เลยซื้อแบบ อ่า พวกนี้มาใช้นะ ก็เลยเลือกแบบแบบเนี้ยมาใช้นะครับ เพราะว่าพอถึงเวลาเราใช้มันใช้ง่ายนะฮะ เราก็เอาเหน็บไว้กับ อ่า คาราไบเนอร์นะครับ อยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ <laughs> ถึงเวลาเราก็ไปแจม อ่า อาหารจากจากจากเพื่อนๆนะครับ ได้ง่ายนะฮะ เปิดขวดก็ได้นะครับ ใช้เสร็จก็ล้างน้ำนิดหน่อย เช็ดให้แห้ง แล้วก็เอามาห้อยเหมือนเดิมนะครับ ทำอาหารเองก็ผมใช้เนี่ยแทนพวกตะหลิวอะไรพวกนี้เลยนะครับ มันก็ง่ายนะครับ กับกระทะแคมป์เล็กๆนะ มันก็ใช้งานได้แบบค่อนข้างพอดีครับ แต่ว่าอ่ามันก็จะมีบางคนเขาพกแบบอีกแบบหนึ่งนะ เป็นเป็นช้อนส้อมแบบที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆมันมันติดทูนอ่ะ มันก็จะมีอ่าอะไรหลายๆอย่างในนั้นนะฮะ แบบแบบคล้ายๆแบบเนี้ยนะฮะ แต่มันก็จะมีแบบโอ้ดีกว่านี้ มีแบบอ่าที่มันครบกว่านี้เยอะเลยนะฮะ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้พกไปเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกหลายๆคลิปคือแบบผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ ไม่ค่อยแบบดูแลของเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะ คือถ้าใช้มันก็ต้องทำความสะอาดใช่ไหม <laughs> แต่มันก็ครบดีนะ มันก็ครบดีนะครับ มันมีอุปกรณ์อ่าในตัวมันเองเนี่ย หลายอย่างทั้งช้อนส้อมนะครับ ครบเลยนะฮะใช้งานสะดวกนะครับ แต่สำหรับผมอะถ้าอันเนี้ยพกสะดวกกว่านะครับ อันนี้ก็จะครบกว่ามีมีดนะฮะให้ใช้ด้วยนะครับ มีมีดที่เปิดหัวให้ใช้ด้วยนะ แต่ก็จะเป็นมีดบางๆแบบนี้นะ แต่มันก็พอสำหรับจะกินอาหารเนื้อย่างอะไรพวกนี้นะครับ ก็แต่ส่วนตัวก็พกมีดมีดอ่ามีดแคมป์อยู่แล้ว มีดเล็กอยู่แล้วนะครับ มีดห้อยคอ มีดพับอะไรก็พกอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะถ้าจะพกไปก็พกไปเผื่อเพื่อนนะครับ อันนี้ <laughs> ก็นะฮะ ก็เป็นอ่าอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่มีก็ก็ได้นะ ไม่มีก็ได้นะ จะจะถนัดพกแบบไหนก็ได้นะครับ ก็เอามาแนะนำกันนะครับ สำหรับวันนี้สั้นๆนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ